วาวานักมวย จะไปต่อยมวยค่ายไหนเนี่ย ฮะ อืม มาต่อยมวยกัน โอ้ย พร้อมไปต่อยไหมคะ นี่ชุดนี้ power by อาซิมป่วยนะครับ ใครจะมาต่อยกับวาวาบ้าง แอล อ่า อุ้ย มาใครจะมาพร้อมลุยกับเราบ้าง อ้า อุ้ยจะร้องไห้หรือจะต่อยมวยจ๊ะ เอาวะ <laughs> ทำอะไรลูก อ้าวอายา อ้อแอแล้วอ้อแอ จะบอกอะไรพ่อคะ บอกอะไรป๊าป๊าฮะ
วาวา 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 จ้าเอ๋
อยากให้คนเล่นด้วยสิอยากให้แม่เล่นด้วยเหรอ อยากให้แม่เล่นด้วยนี่โดนหอมเลยโดนหอมเลย อ้าวคุยด้วยอ่ะ อุ้มหนูทีอุ้มหนูที
โอ้โห หิวเหรอลูก
<laughs> โอเค
อุ้ย